ดีครับ พบกับครูเก่งในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ มาดูตัวชี้วัดนะครับข้อ 1.1 ป.5 ข้อที่ 6 หาผลคูณของทศนิยมที่ผลคูณเป็นทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่ง แต่ในเรื่องนี้นะครับจะเป็นการลบทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งนะครับ และการประมาณผลลัพธ์ของการลบ แล้วเรามาดูตัวอย่างแรกนะครับ 19.35 ลบ 2.809 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เขียนวิธีทำก่อนเลยครับ ก็นำ 19.35 มาเขียนนะครับ จุดวางให้ตรงกันครับ การลบทศนิยม จุดต้องวางให้ตรงกันและหลักต่างๆ ต้องตรงกันด้วยนะครับ 2 ครับ วางให้ตรงหลักหน่วยกับเลข 9 ครับ แล้วก็ 8 หลักส่วน 10 0 หลักส่วนร้อยตรงกับเลข 5 ครับ และ 9 หลักส่วนพัน ข้างบนไม่มีครับ แล้วก็เติม 0 ให้ครับ เพื่อจะให้ตำแหน่งมันเท่ากันครับ ใส่เครื่องหมายลบ ขีดเส้นใต้นะครับไปเรียบร้อย คราวนี้ครับให้นำ0มาลบ 9 ลบไม่ได้ใช่ไหมครับ ไปขอกระจาย 5 มาครับ จาก 5 ก็จะเหลือ 4 0 ตรงนี้นะครับ ไปขอ 5 มาแล้วก็จะกลายเป็น 10 นะครับ 10 ลบ 9 ก็จะเหลือ 1 4 ลบ 0 ก็จะได้ 4 3 ลบ 8 ลบไม่ได้ครับ ต้องไปขอกระจาย 9 มานะครับ 9 ก็จะเหลือ 8 3 ตรงนี้จะกลายเป็น 13 13 ลบ 8 ก็จะเหลือ 5 จุดวางตรงกันนะครับ 8 ลบ 2 ก็จะเหลือ 6 และ 1 ดึงลงมาได้เลยครับ ไม่มีตัวลบ ขีดเส้นใต้ 2 เส้นให้เรียบร้อยครับ ดังนั้นครับคำตอบของข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 16.541 คราวนี้ครับเรามาตรวจสอบความสมเหตุสมผลกันนะครับ กับตัวอย่างแรกเมื่อกี้ เนื่องจากครับ 19.35 มีค่าประมาณ 19 และครับ 2.809 ครับ ประมาณเป็นจำนวนเต็มครับ จาก 2 ก็กลายเป็น 3 ซึ่งครับ นำ 19 มาลบกับ 3 ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 16 นั่นคือครับ 19.35 ครับ ลบ 2.809 มีค่าประมาณ 16 ดังนั้น 16.541 คำตอบที่เราหาวิธีทำตอนแรกครับ จึงเป็นผลลบที่สมเหตุสมผลกันครับ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 ครับ 538.305 ลบ 279.333 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เขียนวิธีทำก่อนนะครับ แล้วก็นำโจทย์ครับมาเขียนก็คือตัวเลขครับเป็นตัวตั้งก็คือ 538.305 จุดวางให้ตรงกันครับ แล้วก็วางหลักให้ตรงกัน หลักหน่วยก็คือเลข 9 นี่ครับ แล้วก็หลัก 10 คือเลข 7 หลักร้อยคือเลข 2 เห็นไหมครับ ตำแหน่งที่ 1 ครับ หลักส่วน 10 เลข 3 ตรงกับเลข 3 ด้านบนเห็นไหมครับ หลักส่วนร้อยเลข 3 ตัวนี้ครับตรงกับ 0 ด้านบน และหลักส่วนพันเลข 3 ตัวนี้ครับตรงกับ 5 ตำแหน่งที่ 3 นะครับ เครื่องหมายลบ ขีดเส้นใต้เรียบร้อยครับ คราวนี้ครับให้เรานำมาลบกันครับ ก็คือนำ5ลบ3ก็จะเหลือ 2 0ลบ3ไม่ได้ครับ ต้องไปขอกระจาย 3 มาจะเหลือ 2 ครับ 3 ตัวนี้ ตรงนี้จะกลายเป็น 10 10ลบ3ก็จะเหลือ 7 2ลบ3ลบไม่ได้ไปขอ 8 มาครับ 8 ก็จะเหลือ 7 ตรง 2 นี้ครับก็จะกลายเป็น 12 ทันทีเลยครับ 12 ไปลบ 3 ก็จะเหลือ 9 จุดเขียนให้ตรงกันครับ 7ลบ9ไม่ได้ครับ ไปขอ 3 นะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือ 2 จาก 7 ตรงนี้ครับก็จะกลายเป็น 17 17ลบ9ก็จะเหลือ 8 2 นะครับลบ 7 ลบไม่ได้ไปขอ 5 มา 5 ตรงนี้ก็จะเหลือ 4 ครับ 2 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 12 12ลบ 7 ก็จะเหลือ 5 และ 4 ตัวนี้ครับลบ 2 ก็จะเหลือ 2 ขีดเส้นใต้เรียบร้อยครับ 2 เส้น ดังนั้นครับคำตอบของข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 258.972 นั่นเองครับ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลกันกับตัวอย่างที่ 2 ครับ เนื่องจากครับ 538.305 มีค่าประมาณ 538 และครับ 279.333 ก็จะมีค่าประมาณ 279 ซึ่งครับ ให้นำ 538 ไปลบกับ 279 ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 259 นั่นคือครับ 538.305 ลบกับ 279.333 จะมีค่าประมาณ 259 ดังนั้นครับ 258.972 เป็นคำตอบที่เราหาได้ตั้งแต่วิธีทำของตัวอย่างข้อที่ 2 นะครับ จึงเป็นผลลบที่สมเหตุสมผลเห็นไหมครับ สังเกตดูครับจะมีค่าใกล้เคียงกันเลย ต่อไปตัวอย่างที่ 3 ครับ คราวนี้ ครูเก่งให้มา 3 จำนวนนะครับ 28.8 ลบ 9.13 ลบ 14.502 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เขียนวิธีทำครับ ให้เรานำ 28.8 นะครับไปลบกับ 9.13 ก็เขียน 28.8 ไว้ก่อนครับ จุดวางตรงกันนะครับ หลักหน่วยครับ 9 ตรงกับเลข 8 ตัวด้านหน้าครับ 1 หลักส่วน 10 ตรงกับเลข 8 หลักส่วน 10 เห็นไหมครับ 3 หลักส่วนร้อยก็เขียนมาตรงนี้เลยครับ ข้างบนครับเราสามารถเติม0ได้ครับ เพื่อจะให้ตำแหน่งเท่ากันครับ ก็ใส่เครื่องหมายลบครับ ขีดเส้นใต้1เส้นให้เรียบร้อย0ลบ3ลบไม่ได้ไปขอ8มา8ก็จะเหลือ7เห็นไหมครับ0ก็จะกลายเป็น10 10ลบ3ก็จะเหลือ7 7ลบ1เหลือ6จุดใส่ให้ตรงกันครับ8ลบ9ไม่ได้ไปขอ2ครับ2ก็จะเหลือ1 8ตรงนี้ก็จะกลายเป็น18 18ไปลบ9ก็จะเหลือ9และ1ตรงนี้ดึงลงมาได้เลยครับ เมื่อได้คำตอบของ2ตัวแรกนี้นะครับ ต่อไปก็ไปลบกับ 14.502 นะครับ ก่อนอื่นก็ใส่จุดให้ตรงกันก่อนครับ แล้วก็หลักหน่วยครับ คือเลข 4 หลัก 10 คือเลข 1 ให้ตรงกันครับ หลักส่วน 10 ครับ เลข 5 ตรงกับเลข 6 ด้านบนครับ หลักส่วนร้อย 0 ตรงกับเลข 7 และหลักส่วนพันเลข 2 ครับ ไม่มีตรงนี้ไม่เป็นไรครับ เราก็เติม 0 ให้ตรงนี้ครับ เพื่อจะให้ตำแหน่งมันเท่ากันครับ ใส่เครื่องหมายลบครับ ขีดเส้นใต้0ลบ2นะครับ ลบไม่ได้ไปขอ 7 7 ตรงนี้ก็จะเหลือ 6 ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะกลายเป็น 10 10ลบ2เหลือ 8 6ลบ0ก็เหลือ 6 6ลบ5เหลือ 1 จุดตรงนี้ใส่ตรงกันนะครับ9ลบ4ก็เหลือ 5 1ลบ1ก็จะเหลือ 0 เห็นไหมครับ ขีดเส้นใต้2เส้นให้เรียบร้อย ดังนั้นครับคำตอบของข้อนี้ก็จะได้ 5.168 คราวนี้เรามาตรวจสอบความสมเหตุสมผลกัน จากตัวอย่าง 3 นะครับ เนื่องจากครับ 28.8 มีค่าประมาณ 29 9.13 ก็มีค่าประมาณ 9 และครับ 14.502 ก็มีค่าประมาณ 15 ซึ่งครับให้นำ 29 ครับ ลบกับ 9 แล้วก็ลบกับ 15 ตรงนี้ครับก็จะมีค่าเท่ากับ 5 นั่นคือครับ 28.8 ลบ 9.13 ลบ 14.502 ก็มีค่าประมาณ 5 นั่นเองครับ ดังนั้นครับ 5.168 เป็นคำตอบที่เราหาในการแสดงวิธีทำตัวอย่างที่ 3 นะครับ จึงครับเป็นผลลบที่สมเหตุสมผลกัน เป็นไงบ้างครับกับตัวอย่างที่ 3 พอจะเข้าใจไหมครับ เรามาสรุปบทเรียนกันนะครับการลบทศนิยมไม่เกิน3ตำแหน่ง ทำได้โดยเราต้องวางจุดทศนิยมให้ตรงกันก่อนนะครับและหลักต่างๆให้ตรงกันด้วยแล้วค่อยนำมาลบกัน และคำตอบของค่าประมาณ จะมีความใกล้เคียงกันเสมอนะครับสำหรับวันนี้ครูเก่งขอจบเพียงเท่านี้นะครับเราค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ